โตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อสมัคร Binance ที เอส ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สงกรานต์ปีนี้ไม่ต้องออกไปวิ่งหลบปืนฉีดน้ำ เพราะ Binance ที เอส เนี่ยเขาขนรางวัล Splash and Earn มาให้คุณได้ลุยกันในแอปพลิเคชัน แค่เล่นเกมง่ายๆ ก็มีสิทธิ์รับ บี เอ็น บี ไปเลยครับ การเข้าเล่นเกมก็ให้เข้าผ่านแอปพลิเคชัน Binance ที เอส แล้วพิมพ์คำว่า Splash and Earn ในช่องค้นหานะครับ หรือจะกดเข้าไปที่เมนู Reward แล้วเลือกเล่นเกมก็ได้ ส่วนวิธีการเล่นเกมนั้นง่ายๆครับ แค่ใช้นิ้วแตะไปที่ปืนฉีดน้ำเพื่อทำคะแนนให้ได้สูงที่สุด ยิ่งทำคะแนนได้มากก็มีโอกาสลุ้นรับ บี เอ็น บี มูลค่าสูงสุดถึง สี่พัน บาทไปเลยครับ กิจกรรมนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ รอบตลอดเดือนเมษายนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า แบ่งออกเป็น สี่ ช่วงเวลาตามตารางนี้เลยครับ ดังนั้นดูให้ดีนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการรับรางวัลก็ไม่ยากเลยครับ แค่ต้องเป็นผู้ใช้ Binance ที เอส ที่ผ่านการยืนยันตัวตนหรือว่า เค วาย ซี แล้ว และต้องมีประวัติการเทรดอย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนรอบที่เล่นจะสิ้นสุดลงครับ เพียงแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทันที ดังนั้นถ้าท่านพลาดในรอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สอง ท่านก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น แต่อย่าลืมว่าท่านก็ต้องมีประวัติการเทรดในรอบที่สองด้วยนะครับ และต้องเทรดก่อนวันสุดท้ายของช่วงเวลาในรอบที่สองจะสิ้นสุดลงครับ สำหรับผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็น บี เอ็น บี Voucher มูลค่า สี่พัน บาทนะครับ และจะส่งผ่านระบบ Voucher บนแอปพลิเคชัน Binance ที เอส ภายใน สิบสี่ วันหลังจบรอบ และต้องเข้าไปกดรับภายใน สิบ วันหลังจากที่ได้รับ Voucher ไม่อย่างนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ครับ อย่าลืมเปิดแอปเข้าไปตรวจสอบและกดรับรางวัลกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชี Binance ที เอส ก็สามารถสมัครรอไว้ได้เลยครับ ง่ายๆ เพียงแค่สมัครผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือใส่โค้ดนี้ตอนสมัครครับ และอย่าลืมเทรดด้วยนะครับ ในรอบที่ท่านต้องการลุ้นรับรางวัล บี เอ็น บี มูลค่า สี่พัน บาท ขอให้ทุกท่านโชคดีและทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับ ในกิจกรรม Splash and Earn และพบกับปองได้ใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ